สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทมื้อนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเลาะหาแนวกินอีกแล้วค่ะมื้อนี้เราพาทุกคนมากินหมาล่านะคะอยู่ร้านโชคดีหมาล่านะคะ by พิชชานะคะน้ำซุปก็มีหลากหลายถ้าหมาล่านี่สามารถเลือกความเผ็ดได้พร้อมค่ะช่วงนี้ทางร้านเพิ่นนะคะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่เนาะทุกคนสามารถเลือกตักอีหยังก็ได้เลยในลายอาหารตรงนี้นะคะเพราะว่าราคาก็คือบุฟเฟ่ต์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทานได้แบบบ่อั้นเลยนะคะนั่งทานได้ทั้งหมดนี่ประมาณเก้าสิบนาทีเนาะเราอยากได้กินอยากกินอีหยังก็คือหยิบได้เลยค่ะทุกคนเบิ่งเมนูเทิงสายพานแบบหลากหลายแนวอีหลีค่ะทุกคนอยากกินอีหยังก็สามารถหยิบได้เลยว่าราคาสองเก้าเก้านี่บ่ได้รวมน้ำเลยจ้ะทุกคนแต่ว่าน้ำสามารถเลือกได้เลยว่าอยากกินน้ำอีหยังนะคะคือเทิงๆเลยค่ะทุกคนที่เราเลือกมาเป็นนมแดงนะคะหรือว่านมป่องแดงในตำนานนะคะมีแต่ผู้แบบฮิตกันให้ได้ซองนึงนะคะอีลาก็เลยมาลองกินเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นแนวเลยนะคะอีลาบอกเลยว่ารสชาติแบบคล้ายๆแบบนมอัดเม็ดที่เป็นน้ำเลยแต่ก็แซ่บบัดนี้เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยเพราะว่าอีลาเลือกน้ำซุปนะอีลาเลือกเป็นน้ำซุปหม่าล่าผสมกระดูกหมูนะคะเลือกระดับความเผ็ดนี่เป็นเลเวลหนึ่งเพราะอีลาบ่ค่อยกินเผ็ดเนาะทุกคนแต่ว่าคือกลิ่นหม่าล่านี่หอมแห้งนะคะอีลาเลยอุ้ยสดสูตรหอมๆมันก็นะโอ้เป็นนั่นเลยบอกเลยว่าสูตรเขาละส่วงแห้งนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดผู้ใดว่ากินเผ็ดจะมีน้ำซุปอื่นให้เลือกอยู่นะคะทุกคนเพราะมีทั้งหมดนี่ถึงหกน้ำซุปเนาะก็แต่ว่าสามารถผสมกันได้ทุกซุปเลยค่ะอีลาก็ใส่เส้นลงไปแล้วแล้วก็ผักได้ทีละผักกวางตุ้งนะคะทุกคนกับหมูอีลาที่เอาลงไปรอบแรกนะคะก็ได้ทีแล้วเดี๋ยวมาซิมกันเลยน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรพิเศษจากทางร้านนะคะที่เพิ่นปรุงมาให้ก่อนนะคะแต่ว่าเราสามารถไปปรุงเองก็ได้นะคะนี่ลาซิมมึงก็รสชาติก็คือเอออีลาเพิ่งเคยกินอ่ะน้ำอ่ะจิ้มประมาณนี้แต่ก็แซ่บดีค่ะทุกคนก็คือสูตรเพิ่นนี่เด็ดนะคะถ้าสีดำถาดนี้นะจะเป็นเนื้อวัวริบอายนะคะอีลาก็อยากกินมักกินเนื้องูอยู่แล้วนะคะก็เลยใส่ไปเลยนะ
ค่ะ แต่ ที่ ดี บอก ก็ เรื่องกินอีหล่าบ่ยอมแพ้อยู่แล้วค่ะ จัดเต็มมาเด้อ มากินนำกันค่ะ
ถ้าผู้ใดมักกินอันชาบูหรือว่าหม่าล่าแบบนี้นะคะอีลาแนะนำเลยนะคะร้านนะอยู่ในเมืองขอนแก่นนะคะทุกคนอยู่ตรงข้ามโรงแรมภูแมนนะคะแนะนำเลยเด้อร้านโชคดีหม่าล่า by พิชชานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อโปรบุฟเฟ่ไปก็จะมีให้เลือกเป็นแบบว่าเป็นไม้ตามราคาสีเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นไม้สีเหลืองเนี่ยก็จะราคาห้าบาทสีเขียวสิบบาทนะคะสีม่วงยี่สิบบาทสีเหลืองถ้าเป็นถาดสีเหลืองสามสิบสีแดงเป็นถาดนะสี่สิบนะคะส่วนสีดำเป็นถาดนะห้าสิบบาทค่ะทุกคนทางร้านก็มีผลไม้ให้กินพร้อมได้เมื่ออีลาไปนะคะได้กินเป็นแตงโมค่ะทุกคนแล้ววันนี้ก็จะมีนี่ถ้าเกิดผู้ใดอยากปรุงอ่าน้ำจิ้มเองสามารถมาปรุงได้ตรงนี้เลยนะคะหรือว่าอยากมาตักเป็นน้ำจิ้มที่มักก็มาเลือกได้เลยนะคะทุกคนผู้ใดไกลไปไกลมากก็อย่าลืมมาแวะเด้อจ้าในคลิปนี้อีลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
อร่อยมาก สุดยอด
ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดอย่างเพิ่มเติมสามารถทักเพจเพิ่นไปได้เลยเด้อจ้า